สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ คาบนี้นะคะก็คือคาบวิชาการป้องกันการทุจริตกับคุณครูฟ้านะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้กันในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือเรื่องสิทธินะคะที่นักเรียนจะได้รับในชุมชนค่ะ ซึ่งก็คือจะมีทั้งหมดสองหัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือสิทธินักเรียนนะคะมีสิทธิที่จะได้ใช้ทางสาธารณะนะคะ แล้วก็สองสิทธิที่นักเรียนจะสามารถใช้พื้นที่สาธารณะในชุมชนของตนเองนะคะ ซึ่งสิทธิ์เนี่ยคืออะไร สิทธิ์หรือว่าสิทธินะคะ หมายความว่าเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องได้รับนะคะ สามารถที่จะได้รับประโยชน์การอำนวยความสะดวกนะคะ จากสิ่งเหล่านี้นะคะ ซึ่งคนที่มีหน้าที่ในการจัดหาก็คืออาจจะเป็นรัฐบาลนะคะ หน่วยงานต่างๆเนาะที่เขามอบสิ่งที่เป็นการอำนวยความสะดวกนะคะ ประโยชน์ต่างๆให้กับประชาชนทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าสิทธิ์ในการใช้ทางสาธารณะ หรือว่าพื้นที่สาธารณะในชุมชนเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคำว่าทางสาธารณะนะคะ หมายถึงอะไร สาธารณะนักเรียนคงจะทราบความหมายแล้วก็คือเป็นที่ของส่วนรวมใช่ไหมอ่าไม่ใช่ที่ของส่วนตนนะคะ ดังนั้นทางสาธารณะนะคะก็จะหมายถึงทางบกหรือว่าทางน้ำก็ได้นะคะ ก็คือเป็นเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางน้ำที่ไว้ให้สำหรับประชาชนทุกๆคน หรือว่าประชาชนในชุมชนนั้นๆ ใช้ในการสัญจรเป็นที่ที่ใช้ในการจราจรนะคะ เดินทางไปใช่ไหมอ่าซึ่งนอกจากนั้นก็อาจจะหมายถึงทางอื่นๆ อย่างเช่น ทางรถไฟหรือว่าเส้นทางนะคะที่สามารถคนสามารถเดินไปบนเส้นทางนั้นได้ หรือว่ามียานพาหนะไว้สำหรับเดินทางไปบนเส้นทางนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสิทธิ์ที่นักเรียนนะคะจะสามารถใช้ทางสาธารณะได้ก็คือนักเรียนนะคะหรือว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะใช้ทางสาธารณะได้โดยไม่ต้องขออนุญาตใครนะคะ เพราะว่าทางสาธารณะเป็นพื้นที่ส่วนรวมเนาะ ซึ่งทางสาธารณะอย่างเช่นที่ไหนบ้างก็อย่างเช่นถนนหนทางนะคะ ทางม้าลาย ทางเท้าที่เราเอาไว้เดินเนาะ อย่างเช่นฟุตบาทอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าบริเวณทางรถไฟอย่างนี้นะคะ ที่เป็นที่สัญจรของยานพาหนะประเภทต่างๆนะคะ โดยอนอกจากที่นักเรียนจะต้องไม่ต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่นั้นๆแล้ว เพราะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะเนาะ นักเรียนก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนนะคะกับหน่วยงาน ที่กำกับควบคุมดูแลพื้นที่นั้นนะคะ เมื่อมันเกิดการชำรุดเสียหาย แล้วนักเรียนไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางนั้นได้อย่างสะดวก อย่างเช่น นักเรียนเดินไปบนฟุตบาทหน้าโรงเรียน แล้วมันมีหลุม มันมี อ่า บริเวณเส้นทางมีสิ่งกีดขวางแบบนี้นะคะ ก็สามารถให้หน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะที่เขาดูแลเกี่ยวกับเส้นทางสาธารณะเนี่ยมาซ่อมแซมมาปรับปรุงหรือว่าทำให้ทางนั้นมันสามารถเดินได้อย่างปกติไม่มีอันตรายนั่นเองเนาะอ่าซึ่งอ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูภาพตัวอย่างของที่ที่เป็นทางสาธารณะนะคะ อย่างภาพนี้ภาพแรกก็คือจะเป็น ทางเท้าใช่ไหมคะ หรือว่าฟุตบาทที่เราเดินกันอยู่บนท้องอ่าริมขอบถนนนะคะ บริเวณใกล้กับถนนนั่นเองอ่าอันนี้ก็คือทางเท้าหรือว่าฟุตบาทใช่ไหม หรือว่าชายหาดนะคะ ชายทะเลก็นับเป็นทางสาธารณะเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีเจ้าของนะคะ พื้นที่ของทะเลเนี่ยเป็นส่วนที่อ่าคนที่เขาเข้ามาดูแลเนี่ยก็คือเป็นหน่วยงานกลางนะคะของภาครัฐ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับทะเลนะคะ ก็คือจะไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นชายหาดที่เราไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยก็นับเป็นทางสาธารณะที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะได้ทุกๆคนโดยไม่ต้องขออนุญาตนั่นเอง หรือว่าภาพที่สามคือทางรถไฟใช่ไหมคะ ก็นับเป็นทางสาธารณะที่เอาไว้ให้กับรถไฟสัญจรไปมานั่นเอง ภาพนี้ก็คือท้องถนนใช่ไหมคะ ถนนไม่ว่าจะเป็นอ่าถนนที่เป็นถนนทางหลวง หรือว่าพื้นที่ที่เป็นถนนในอ่าหมู่บ้านในชุมชน ในบริเวณที่เป็นอ่าถนนที่ไม่ได้กว้างมากนักนะคะ ทุกๆที่ถนนทุกๆสายนะคะ ก็คือนับเป็นทางสาธารณะที่ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ในการอ่าขับขี่รถสัญจรไปมาได้นะคะ โดยอิสระไม่ต้องขออนุญาตใคร พื้นที่ถนนทุกเส้นนะคะ ไม่ได้ถือเป็นกรรมสิทธิ์หรือว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง อ่าเช่นกัน ภาพนี้ก็คือเกาะกลางถนนใช่ไหมคะ ก็คือเป็นบริเวณพื้นที่ที่ขั้นกลางใช่ไหมระหว่างถนนให้มันเกิดการสัญจรที่สะดวกมากขึ้นใช่ไหมคะ พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่สาธารณะ เป็นทางสาธารณะเหมือนกันที่ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของนะคะ แล้วหน้าที่ที่นักเรียนจะปฏิบัติต่อการใช้ทางสาธารณะคืออะไรเป็นอย่างไรนะคะ แน่นอนว่าทางสาธารณะก็คือเป็นที่สำหรับทุกๆคนใช้ประโยชน์ใช้งานร่วมกันใช่ไหมคะ ดังนั้นง่ายๆเราก็ไม่ทิ้งขยะหรือว่ารักษาความสะอาดทางสาธารณะเหล่านั้นนั่นเองใช่ไหมเพราะว่ามันก็จะเกิดความสกปรกใช่ไหมคะ เกิดเชื้อโรคแล้วก็เป็นภาพที่ไม่น่าดูนั่นเองเนาะอ่าหรือว่าไม่นำสิ่งของนะคะไปกีดขวางบนเส้นทางสาธารณะ ถ้าสมมุติว่าเรามีสิ่งของที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางนั้นแล้วเอาไปวางไว้บนฟุตบาทที่เราเดินเราก็จะเดินไม่สะดวกใช่ไหมคะไปวางไว้บนชายหาดก็ไม่เป็นภาพที่น่าดูแล้วมันก็อ่าไม่ถือว่าไม่ไม่เกิดประโยชน์ต่อสถานที่นั้นใช่ไหมอ่าถ้าเราเอาสิ่งของที่เป็นสิ่งของที่เป็นกีดขวางมาวางไว้บนถนนก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบ อ่าไม่ว่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุสร้างความเสียหายอื่นๆต่อมาได้ใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ไม่ควรทำเนาะหรือว่าการไม่ทำให้ทางสาธารณะเหล่านั้นชำรุดเสียหายนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปทำลายการไปพ่นสีใช่ไหมอ่าสร้างความสกปรกหรือว่าทำให้มันเกิดความอ่าเสียหายที่จะต้องมีการซ่อมแซมนำงบประมาณต่างๆมาซ่อมแซมอย่างเงี้ยก็ไม่ควรทำนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนรวมแล้วก็ไม่ไปยึดครองทางสาธารณะนั้นเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีเจ้าของนะคะทุกๆคนสามารถมีกรรมสิทธิ์เข้าไปใช้อ่าเส้นทางสาธารณะเหล่านั้นร่วมกันไม่มีใครเป็นเจ้าของหรือว่าไม่มีใครมีกรรมสิทธิ์ในเส้นทางนั้นนะคะโอเคต่อไปจะเป็นส่วนของพื้นที่สาธารณะอ่านะคะเมื่อกี้เป็นเส้นทางที่เอาไว้ใช้เดินใช้สัญจรไปมาใช่ไหมต่อไปจะเป็นพื้นที่อ่าพื้นที่ก็คือเป็นลักษณะของบริเวณใช่ไหมคะที่เราสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์อะไรต่างๆได้ซึ่งก็มีอาณาเขตอาจจะกินพื้นที่เป็นอ่าบริเวณกว้างใช่ไหมอ่าที่เราสามารถจะเข้าไปใช้ประโยชน์ร่วมกันหลายๆคนนะคะเพราะว่าคนในชุมชนก็อาจจะไม่ได้มีแค่ครอบครัวเดียวใช่ไหมคะก็คือประกอบไปด้วยหลายๆครอบครัวดังนั้นก็จะมีคนอยู่เป็นจำนวนมากเข้าไปใช้พื้นที่สาธารณะเหล่านี้นั่นเองพื้นที่สาธาสาธารณะก็คือ พื้นที่ที่เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันอ่าโดยไม่ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ ซึ่งพื้นที่สาธารณะนอกจากจะเป็นเส้นทางแล้วก็คือนับรวมที่คุณครูอธิบายไปข้างต้นด้วยก็คือเป็นอาจจะเป็นรวมทั้งถนนทางเดินสวนสาธารณะอ่าเห็นไหมสวนสาธารณะก็คือจะเป็นพื้นที่บริเวณกว้างใช่ไหมคะสนามต่างๆลานชุมชนลานกิจกรรมอ่าซึ่งคนทุกคนนะคะสามารถเข้าไปใช้พื้นที่นี้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตอ่าเหมือนกัน อีกทั้งมันก็ยังเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ที่ทุกๆคนนะคะสามารถเข้าไปเข้าถึงอ่าไปแบ่งปันพื้นที่เหล่านั้นนะคะร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆสำหรับสมาชิกทุกๆคน ซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ที่สื่อให้เห็นว่าเป็นพื้นที่ส่วนรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวนั่นเองที่เราจะสามารถไปยึดครองใช้ประโยชน์ได้แค่คนเดียว หรือครอบครัวของเราเพียงครอบครัวเดียวนะคะสำหรับสิทธิ์ที่นักเรียนจะสามารถเข้าไปใช้นะคะ พื้นที่สาธารณะเหล่านี้ก็คล้ายๆกับทางสาธารณะเช่นกัน นักเรียนทุกคนหรือว่าประชาชนทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะใช้พื้นที่สาธารณะโดยไม่ต้องขออนุญาตอ่าก่อนที่เราจะเข้าไปสวนสาธารณะอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องขออนุญาตใครเพราะมันเป็นพื้นที่ส่วนรวมใช่ไหมคะอ่านักเรียนมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนหากพื้นที่สถานที่เหล่านั้นชำรุดเสียหายเช่นกัน แล้วมันทำให้ไม่เกิดอ่าไม่เกิดการอ่าอำนวยความสะดวกหรือว่าความสะดวกที่เราเคยได้รับโดยปกตินะคะ หรือว่าทำให้คนส่วนมากได้รับความเสียหายเดือดร้อน ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่นั้นได้เต็มที่ เราก็สามารถที่จะร้องเรียนหรือว่าบอกให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เขาเข้ามาซ่อมแซมปรับปรุงได้เช่นกันอ่าอันนี้ก็คือภาพตัวอย่างของพื้นที่สาธารณะในชุมชนของเราซึ่งก็คงพอจะเคยเห็นกันมาบ้างใช่ไหมคะ อย่างเช่น สวนสาธารณะใช่ไหมอ่าที่เราสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์เนาะไม่ว่าจะการทำกิจกรรมต่างๆ ออกกำลังกาย ใช้เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจในอ่าแต่ละคนแต่ละครอบครัวใช่ไหมคะ หรือว่าสนามเด็กเล่นอ่าในหมู่บ้านในชุมชนของเราใช่ไหมอ่าอันนี้อาจจะเป็นศาลากลางของชุมชนของหมู่บ้านที่ให้ประชาชนให้ สมาชิกในหมู่บ้านในชุมชนนั้นมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมเพื่อรับฟังข่าวสารรวมตัวกันทำประโยชน์อะไรต่างๆนะคะ หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นลักษณะของลานกิจกรรมลานกีฬาที่ทุกคนสามารถเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็นับเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่สาธารณะนะคะที่ไม่ใช่เป็นของแค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นที่จะไปยึดครองได้ อ่าซึ่งหน้าที่ของนักเรียนนะคะต่อการใช้พื้นที่สาธารณะเหล่านี้ ก็เช่นกันนักเรียนก็จะต้องมีการทราบกฎกติกาของพื้นที่นั้นๆ อย่างเช่น พื้นที่นี้เข้าไปถึงแม้จะเป็นพื้นที่ส่วนรวม แต่ทุกคนก็จะต้องไม่ส่งเสียงดังเกินไป บางพื้นที่อาจจะไม่ได้รับให้ อ่าไม่ได้รับอนุญาตให้นำอาหารเครื่องดื่ม หรือว่า อะไรที่มันจะไปสร้างความสกปรกเสียหายอ่ะไม่สามารถนำเข้าไปได้อย่างนี้นะคะ หรือว่าอ่า มันก็จะมีกฎกติกาตามลักษณะที่เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เราก็สมควรปฏิบัติตามนะคะ ไม่ทำให้พื้นที่สาธารณะเหล่านั้นชำรุดเสียหายอ่าแน่นอนนะคะ เข้าไปใช้ก็จะต้องทนุถนอมใช่ไหมอ่า ไม่ให้มันเกิดความเสียหายต่อพื้นที่นั้นนะคะ ถ้ามันเกิดความเสียหายแล้วก็จะต้องมีการรู้จักซ่อมแซม หรือว่าไปให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเข้ามารับรู้รับทราบ แล้วก็ซ่อมแซมให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ต่อๆไป ไม่ได้ปล่อยให้มันผุพังเสียหายไปตามกาลเวลานะคะ ไม่ทิ้งขยะ ก็คือรักช่วยกันรักษาความสะอาดนั่นเอง เพราะว่าในพื้นที่ที่มันมีขยะรวมกันนักเรียนก็นึกภาพตามใช่ไหม มันก็เป็นพื้นที่ที่มันไม่น่าอยู่ ไม่น่ามอง แล้วก็สร้างความสกปรกมลพิษมลภาวะตามมานะคะ ไม่เข้าไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือว่าผิดศีลธรรมในพื้นที่สาธารณะเหล่านั้น อ่าไม่ว่าจะเป็นการทำผิดกฎหมายเนี่ยทั้งก็คือมันก็ควรไม่ควรที่จะทำในพื้นที่ทั้งส่วนตัวหรือว่าส่วนรวมนั่นแหละนะคะ โดยเฉพาะยิ่งเป็นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนเข้ามาใช้ประโยชน์ทำสิ่งดีๆร่วมกันเนี่ย ก็ยิ่งไม่ควรที่จะไปทำเรื่องที่มันผิดนั่นเองนะอ่าแล้วก็ไม่เข้าไปยึดครองพื้นที่เหล่านั้นว่าเป็นของตน เพราะว่าขึ้นชื่อว่าสาธารณะใช่ไหมคะ ก็คือเป็นพื้นที่ของทุกๆคน เป็นพื้นที่ของส่วนรวมนั่นเองนะคะอ่าโอเคสำหรับเนื้อหาในคาบนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนนำความรู้ข้อคิดที่ได้เรียนจากเนื้อหาไปสักครู่นี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน คุณครูเชื่อว่า ทุกๆคนคงจะมีโอกาสได้ใช้ทางสาธารณะพื้นที่สาธารณะในชีวิตประจำวันของนักเรียนอย่างแน่นอน ว่าเราก็ไม่ได้อยู่แค่ที่บ้านของเราถูกไหม อ่า เราก็มีการเดินทางเข้าไปใช้ประโยชน์นะคะ จากสถานที่เหล่านี้ ดังนั้นเราก็ควรที่จะ ช่วยกันปฏิบัติในสิ่งที่มันถูกต้องที่จะสามารถทำให้สถานที่ส่วนรวมเหล่านั้น มันสามารถถูกใช้ประโยชน์ได้เป็น อ่า ระยะเวลาต่อๆไปนานๆนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ